มณฑลทหารบกที่ 13 ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานราชการประจำปี 2567 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 842,000 บาท เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายแก่ครอบครัวกำลังพล ต้อนรับเปิดภาคเรียนใหม่ตามนโยบายของกองทัพบก เวลา 14:30 น.ของวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 พลตรีนิธิ อิงคสุวรรณ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับบุตรข้าราชการ และพนักงานราชการ ประจำปี 2567 ณ สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ 13 อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของกำลังพลในสังกัด รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการ ลูกจ้าง และพนักงานราชการ ที่มีความขยันหมั่นเพียรมีความประพฤติดี อันจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้รุ่งเรืองในอนาคตต่อไป
ยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้ก่อนลูก
ซึ่งในปี 2567 บุตรข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการ มีสิทธิ์ได้รับทุนการศึกษา ประกอบด้วยสนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียนจำนวน 279 ทุน ระดับประถมศึกษาจำนวน 110 ทุน ทุนละ 2,000 บาท เป็นเงิน 220,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 68 ทุน ทุนละ 2,000 บาท เป็นเงิน 136,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และปวช จำนวน 47 ทุน ทุนละ 2,500 บาท เป็นเงิน 117,500 บาท ระดับปวส และปริญญาตรีจำนวน 54 ทุน ทุนละ 3,000 บาท เป็นเงิน 162,000 บาท รวมเป็นเงิน 635,500 บาท ผู้ที่มีผลการเรียนดีจำนวน 139 ทุน ระดับประถมศึกษาจำนวน 83 ทุน ทุนละ 1,000 บาท เป็นเงิน 83,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 22 ทุน ทุนละ 1,500 บาท เป็นเงิน 33,000 บาท ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและปวชจำนวน 23 ทุน ทุนละ 2,500 บาท เป็นเงิน 57,500 บาท ระดับปวส และปริญญาตรีจำนวน 11 ทุน ทุนละ 3,000 บาท เป็นเงิน 33,000 บาท รวมเป็นเงิน 26,501 บาท สรุปในปี 2567 มอบทุนให้กับบุตรข้าราชการลูกจ้างและพนักงานราชการจำนวนทั้งสิ้น 842,000 บาท ในโอกาสนี้ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 13 ได้กล่าวให้โอวาทแก่บุตรข้าราชการ
ยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้ลูกยกมือไหว้ก่อนลูก
โดยขอให้นำทุนการศึกษานี้ นอกจากเพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองแล้ว ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนให้กับบุตรทุกคน ทุนการศึกษาที่ได้รับ ขอให้นำไปใช้เกิดประโยชน์เพื่อการศึกษาอย่างแท้จริง และขอให้ผู้ที่รับทุน พึงระลึกอยู่เสมอว่าการศึกษามีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งในปัจจุบัน การรับบุคคลเข้าปฏิบัติงาน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตาม จะใช้ผลการศึกษาเป็นเกณฑ์มาตรฐานในการคัดเลือก ดังนั้นจึงขอให้ผู้ได้รับทุนการศึกษา ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา และจงตั้งใจเล่าเรียน ให้สมตามความมุ่งหวังของบิดามารดา ซึ่งอยากจะเห็นบุตรทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีคุณค่าต่อสังคมและประเทศชาติ นอกจากนี้ขอให้ทุกคน จงหลีกหนีให้ห่างจากอบายมุขทุกประการ โดยเฉพาะยาเสพติดและการพนันต่างๆ เพราะจะก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมามากมายกับครอบครัวและสังคม รวมถึงอนาคตทางการศึกษาของเด็กๆทุกคนด้วย